สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับแฟนรายการสเต็ปสร้างบ้านนะฮะวันนี้วันศุกร์ที่ 8 เมษายนแล้วนะครับวันนี้ฟุตบอลลีกลงทำการแข่งขันกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะวันนี้สเต็ปสร้างบ้านตัวแรกอยู่กับผมแมนพีรพงศ์วิมลเศรษฐ์นะครับผมมองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะคู่ระหว่างมงปริเย่จะพบกับโอลิมปิกลียงนะฮะเรทล่าสุดเปิดออกมาให้ลียงทีมเยือนต่ออยู่เสมอโกครึ่งเองนะครับราคานี้นะฮะอยู่ไปเลยฮะลียงเพราะว่าผลงานของมงปริเย่เนี่ยเฝ้าบ้าน 4-5 นัดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะฮะส่วนโอลิมปิกลียงเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปถล่มลอยองมา3-1นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้บอลเกรดต่างกันนะฮะแล้วโอลิมปิกลียงเนี่ยมีลุ้นครึ่งที่2แซงโมนาโกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เรทแค่นี้นะครับเชียร์ไปเลยฮะโอลิมปิกลียงนะครับ
สวัสดีครับ ผมไปพิระเดชนะครับสเต็ปสร้างบ้านวันนี้นะครับอยู่ที่เกมบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับฮันโนเวอร์ครับเกมนี้เรทอยู่ที่เจ้าบ้านแฮร์ธ่านะครับต่อ1ลูกก็แฮร์ธ่าเพิ่งแพ้มานะครับในนัดที่แล้วส่วนฮันโนเวอร์เป็นทีมเยือนอยู่ก็รอวันตกชั้นอยู่แล้วครับสำหรับฮันโนเวอร์ฉะนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าแฮร์ธ่าน่าจะกู้หน้าได้ครับ1เม็ดมีแน่ลุ้นเม็ด2เอาครับ
สวัสดีครับยอดขวัญนะครับวันนี้นี่สเต็ปสร้างบ้านนะครับผมไปดูที่ลีกฮอลแลนด์กันบ้างดีกว่านะครับสโวเปิดบ้านเจอโรด้าเจซีนะครับสโวอยู่กลางตารางอันดับ 10 นะครับส่วนโรด้าเจซีตอนนี้หนีตกชั้นอยู่นะฮะถ้ามองจากสถานการณ์และฟอร์มในช่วง 5 เกมหลังก็ยังมองว่าเจ้าบ้านนะครับดีกว่านะครับสโวเนี่ยถ้าเกิดจะเอาตัวรอดได้ก็คือการเล่นในถิ่นนั่นเองนะครับน่าจะคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์เฉือนๆนะครับให้มองไปที่สโวนะครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันศุกร์นี้นะครับไปดูที่ฟุตบอลสเปนลาลิก้าครับผมทีมเจ้าบ้านครับกรานาดาเจอกับมาลาก้านะครับเรทเปิดเป็นเจ้าถิ่นกรานาดาต่อราคาปอปอครับคู่นี้ให้อยู่รองมาลาก้านะครับเจ้าบ้านผลงานแย่มากนะครับอันดับ 17 ของลีกอาจจะมีผลงานที่ดีขึ้นมาบ้างในระยะหลังๆแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยมาลาก้ายังดูเหนียวแน่นกว่านะครับมาเยือนด้วยแท็กติกเล่นเกมรับดูแล้วอาจจะเจาะลำบากนะครับคู่นี้โอกาสแบ่งแต้มสูงครับอยู่รองมาลาก้าก่อนครับผม เมื่อวานไม่ผมถาม
สวัสดีค่ะ ก็ปิดท้ายสเต็ปสร้างบ้านประจำวันศุกร์ที่
หมู ถ้าเกิดแอมเมอร์คนมึงเอาเปล่า
8 เมษายนนะคะ
บอก
ไปที่สกอตแลนด์กันบ้าง
เกิดเอาก็เอาแล้วพี่
ฮาร์ตพบกับอเบอร์ดีนค่ะ เป็น 2 ทีมในลีกที่มีอันดับติดกันนะคะอเบอร์ดีนอันดับที่ 2 แล้วก็ฮาร์ตอันดับที่
โคตรหา
3 ค่ะ ฟอร์มถือว่าใช้ได้พอๆกันทั้งคู่ ชนะรวดมาหลายนัดอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างนะคะ ส่วน head to head การพบกันเป็นฮาร์ตที่เหนือกว่าเล็กน้อยค่ะก็วันนี้
แม่งชอบวิดีโอคอลโทรหายุ่งโคตรหา
เลือกเชียร์ไปที่ฮาร์ตก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับสเต็ปสร้างบ้านค่ะ
วิดีโอคอลวิดีโอ
สเต็ปสร้างบ้าน